ด่วน ความตึงเครียดยุโรปสั่นสะเทือนอีกครั้ง รัสเซียส่งโดรนพลีชีพ Geran-2 หลายลำ มุ่งหน้าโจมตีเมืองสำคัญของโปแลนด์ ทั้งลูบลิน เชชูป มอดลิน และกรุงวอร์ซอ เป้าหมายคือศูนย์กลางโลจิสติกส์ส่งอาวุธจากตะวันตกไปยูเครน นี่ถือเป็นครั้งแรกที่รัสเซียโจมตีเข้ามายังดินแดนพันธมิตร NATO โดยตรง โปแลนด์ตอบสนองทันที ส่งเครื่องบิน เอส เอ บี สามสี่ศูนย์ เอ แว็กซ์ และฝูงบิน เอฟ สิบหก สกัดโดรนตกแล้ว สาม ลำ พร้อมทั้งได้รับการสนับสนุนจาก เอฟ สามสิบห้า เนเธอร์แลนด์ และ เอฟ สิบหก โรมาเนียที่ขึ้นบินเข้ามาเสริมกำลัง สนามบินนานาชาติวอร์ซอมอดลินและเชชูปต้องปิดบริการชั่วคราว กองทัพโปแลนด์ประกาศเข้าสู่ระดับเตือนภัยสูงสุด และพร้อมตอบโต้ทันทีหากสถานการณ์บานปลาย ขณะเดียวกัน รัสเซียยังส่งเครื่องบินทิ้งระเบิด Tu-95 เอ็ม เอส พร้อมขีปนาวุธร่อน เค หนึ่งศูนย์หนึ่ง เตรียมยิงใส่ยูเครนจากระยะไกล นี่คือจุดเปลี่ยนที่อาจทำให้สงครามยูเครนลุกลามสู่การเผชิญหน้าระหว่างรัสเซียกับ NATO โลกกำลังจับตา ติดตามทุกการอัปเดตสถานการณ์โลกและการวิเคราะห์เข้มข้น กดติดตามและกดกระดิ่งที่ xStories Teller